ว่าบ่รู้จักไสเลยคนเว้า
ว่าเป็นจั่งใด
พ้อหยังแหล้ว
ต้นสโนดว่าติ ต้นสโนด
หนองบัวจ้ะ
หนองบัวลำภูจ้า นี่พี่น้อง เที่ยวชะโนดคำชะโนด สวยงามนะพี่น้อง
ลูกหลานเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาทุกท่านครับ เทียนมากราบไหว้ขอพรเพื่อ
สวยงามเลยนางรำ เบิ่งรถดูล่ะพี่น้อง
พญานาคดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์ของมวลชาวโลกจังหวัดไทย ยังไม่มีเครื่องไหว้เครื่องสักการะและจะเสริมที่จะทำเครื่องสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพานบายศรีพญานาคเชิญทางนี้ได้เลยครับเชิญเลือกได้เลยนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนเมืองคำชะโนดร่วมกับวัดสิริสุโธคำชะโนดได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้แล้วครับเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยนะครับและท่านมาบูชาเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ที่จุดนี้เสมือนหนึ่งท่านได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟและนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสิริสุโธคำชะโนดด้วยนะครับและยังจะได้ช่วยเหลือ
ตกใจเบิด ก็สิเอิ้นไปทักให้แม่นั่งเอิ้นไปทักวางซั่นสิแหมเข้าใจบ่เออ ฮะเออ เอ้ย เอ้ย พระด้านขวานั่งพี่ทางเขา สวยงามมาพี่น้องโอ้สวยงามขนาดเลยจ้ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจ้า ดอนสโนดคำชะโนดจ้า